อ่าสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับนะก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมก็ทำการรีนะครับ skill มาเล่นในส่วนของกงจักรสายอธรรมนะครับเนาะในส่วนของ item ก็ไม่มีอะไรมากเลยพี่ก็ปกติเหมือนเดิมทั่วไปนะครับเนาะก็จะมีในส่วนของทำจักรเพิ่มขึ้นมาเหมือนอ่าอันเดียวนะครับเนาะเพื่อมาเล่นสายจักรก็จะเป็นวิญญาณในอาวุธ สามพันแปดร้อย นะครับแล้วก็วิญญาณขั้นสูงอ่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเด็กเด็กอะไรพวกนี้นะครับเนาะเพื่อที่จะลองเอามาเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะในส่วนของ วิญวิญญาณจักรอะไรเงี้ยนะครับนะก็ในส่วนของ skill นะครับผมก็จะ up มาในส่วนของในไอเอาไว้ตีเพื่อที่จะลงดันพฤกษาโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าผมก่อนที่ผมจะมาเล่นจักรผมลองไปดูพวก skill อ่าแล้วก็ข้อมูลต่างๆในส่วนของ skill อาชีพมันมาประมาณหนึ่งเนาะเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเล่นได้อ่าเวลาเราจะลงพฤกษานะครับเนาะอย่างขวานนะที่พี่เห็นลงกันบ่อยๆนะครับมันจะเน้นตีจำนวน monster เยอะแต่ฮิตอ่ะมันจะน้อยนะครับในส่วนนี้อ่าของขวานน่ะมันก็จะเป็นประมาณที่ผมบอกไปนะครับแต่ในส่วนของจักรอะพี่อ่าจำนวนในการตีมอนน่ะอ่ามันจะน้อยแต่ฮิตอ่ะมันจะเยอะนะครับผมก็เลยคิดว่า มันก็น่าจะเล่นได้ก็เลยลองทำของแล้วก็ลองรีมาเล่นดูนะครับในส่วนนี้อ่า skill ผมก็จะ up เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นทางผ่านเนาะอันนี้ก็จะเป็นอ่า buff นะครับที่เอาไว้ใช้ในส่วนของ buff attack แล้วก็ buff crit rate นะครับแทวานะครับแล้วก็ skill ขวานเมทัลลี่นะครับในอ่าอันนี้เกียวจากพิชิตกับกงจักรอสูรคือผม up ไว้อ่าเอาไว้ใช้เวลาเราตีแบบพวกเก็บสารานุกรมหรือว่าเก็บเลเวลอะไรเงี้ยนะครับเนาะกงจักรอสูรก็ยังพอใช้ได้นะพี่แต่ว่ามันระยะใกล้นะครับอ่าเกียวจักรนะครับก็ระยะกลางนะครับจำนวนเป้าหมายสามเป้าอันนี้ก็สามารถเอาไปใช้เก็บเวลได้กับ skill เทฮาวานะครับของเลเวลเจ็ดสิบสองอันนี้คือดีมากๆนะครับนะระยะมันค่อนข้างไกลนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ระยะมันจะค่อนข้างไกลนะเนี่ย เห็นไหมแต่ว่า จำนวนที่มันโดนอ่ะมันต้องติดกันมากๆนะครับ เนี่ยมันถึงจะโดนแบบนี้นะแต่ว่าระยะ skill มันอ่าโอเคนะครับมันค่อนข้างจ่าย skill ได้แบบอืมประมาณสักกลางตัวเราอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ไกลถึงขนาดแบบว่าเราเล่นขวานที่แบบมันกวาดหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับเนาะ เออแต่ว่าฮิตอ่ะมันเยอะนะครับนะในส่วนของฮิตที่เราเอาไว้ตีเนี่ยเห็นไหมสองเป้าหมายสามฮิตผมก็เลยลองเอามาตีพวกดันพฤกษาดูอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของ skill ฝ่ายก็อัพเป็นแค่กระโดดนะครับขั้นสองอ่าวิชามารแทรกซ้อนนะครับเอาไว้ตีบอสโดยเฉพาะเลยเพราะว่าแอนิเมชันในการออก skill มันต่ำนะครับมันแทงปุ๊บแล้ว skill ออกเลยนะแล้วก็มารหลอมวิญญาณก็ยังต้องใช้อยู่นะครับโล่หรือพี่จะไม่อัพวิชามารแทรกซ้อนก็ได้เอาไปลง buff เลือดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เนาะหรือว่าไปเป็น buff damage ของ skill อื่นก็ได้นะครับหลักๆอีก skill หนึ่งเลยที่เอาไว้ตีนะครับก็คือสังหารโหดพริบตาอันนี้ดีมากกับจากนรกโลกันอันนี้โคตรดีนะพี่สองอันนี้นะครับคือ skill ที่เราเอาไว้ อ่าเป็น key หลักในการที่เราจะเอาไว้ลงพฤกษาเลยเพราะว่าฮิตมันเยอะมากนะครับกับ damage แต่ละฮิตอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์มันเยอะมากนะครับแล้วก็มีในส่วนของฟาดฟันต่อเนื่องอันนี้นะครับก็เป็นสองฮิตก็เอาไว้ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนาะเอาไว้ต่อต่อ skill อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนของจุติก็อัพแค่ปานต่อเนื่องกับมังกรพังงาดนะครับเนาะหรือว่าถ้าพี่ def น้อยๆจะเอาไปเวลก็ไปอัพแก่งดุดหินผาไปเอา def เพิ่มอะไรเงี้ยก็ได้นะครับเนาะในส่วนของ skill ก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะที่ผมอัพไปนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของการรีวิวนะครับลงดันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่จากที่ผมลองมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับเนาะอย่างของ skill ขวานนะคือมันแทบจะใช้ระยะเวลาลงลดลงอ่ะประมาณสักเอ่ออย่างสมมุติว่าขวานนะผมลงประมาณสักสี่ สี่นาทีนะครับจากก็จะอยู่ประมาณสักสองนาทีครึ่งสามนาทีประมาณนี้นะครับก็ลดลงค่อนข้างเยอะอยู่นะครับนะเออมันก็ทำให้แบบฟาร์มในดันพฤกษาอะไรเงี้ยนะครับไวขึ้นเนาะผมทำมาเพื่อที่จะเอามาแค่ตีบอสอย่างเดียวนะครับในส่วนของ พี วี อี มันก็คงดีไม่เท่าขวานแล้วกันนะพี่นะ พี วี พี ก็เดี๋ยวผมจะลองแล้วผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าในส่วนของ พี วี พี เป็นยังไงนะครับเนาะในส่วนของเก็บเวลก็ skill ค่อนข้างสั้นนะครับถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้พี่แต่เล่นขวานอ่า พี วี อี ดีกว่านะครับเนาะเดี๋ยวส่วน พี วี พี ผมผมมารีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาลงดันพฤกษาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะในส่วนนี้นะแต่จากที่ผมลองมามันค่อนข้างไวนะครับลงพฤกษาเพราะว่า skill hit น่ะมันเคลียร์พวกอ่าบอสอะครับเนาะมันเคลียร์พฤกษาฮิตมันติดบ่อยมากมันแบบว่าคลิอะไรเงี้ยนะครับเนาะเปอร์เซ็นต์ในการออกอะไรเงี้ยนะพี่หมายถึงว่าคลิของตัวผมอะมันก็ค่อนข้างเยอะแล้ว skill ที่มันจ่ายมาเป็นฮิตหลายๆฮิตนะครับมันทำให้โอกาสในการที่เราติดคลิอะมันก็ออกอ่าโอกาสติดบ่อยอะไรเงี้ยนะพี่เพราะว่ามันจำนวนฮิตมันเยอะอย่างพวกสายขวานอะไรเงี้ยมัน จำนวน monster มันเยอะแต่ฮิตมันหนึ่งอะไรเงี้ยจังหวะที่เราจ่าย skill ออกไปแล้วมันไม่ติดคีอ่ะ มันก็มันก็คือไม่ติดแล้วอ่ะพี่เออมันก็เหมือนกับว่าวคีไปอะไรประมาณนั้นนะนะครับเนาะแต่อย่างของจักรอ่ะข้อดีของมันเลยคือฮิตของ skill อ่ะมันค่อนข้างเยอะหลายหลายหลายที่อ่ะตีออกหลายทีมันก็เลยมีโอกาสที่อ่าการออก skill แต่ละทีมันมีโอกาสติดคี ประมาณนั้นนะกัน อืมพี่ก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ลองไปเทียบกับขวานที่ผมเอาอ่าเคยเอามาลงก่อนหน้านี้หรือว่าในหลาย stream ที่ผมลองให้ดูอะไรเงี้ยนะครับลงดันอะไรเงี้ยนะครับก็ว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันค่อนข้าง flow มากนะพี่ skill ในการ จ่ายความต่อเนื่องในการเล่นอ่ะมันค่อนข้างดีมากเลยนะ จาก เนี่ยมันจ่าย skill แบบต่อเนื่องอ่ะพี่ เนี่ยและฮิตก็เยอะนะครับโอกาสในการติดคีอ่ะมันก็เลยบ่อย แทบจะใช้เวลาได้ดีกว่าขวานนะค่อนข้างเยอะเลยนะพอสมควรเลยอะ อย่างขวานมันแบบฮิตเดียวอะพี่ดูดิ อันนี้มันคือแบบหลายฮิตมาก เนี่ยมันสแปมคีแบบออกรัวๆเลยอะพี่ และยิ่งถ้าจังหวะที่แบบคี rate เรามันเยอะๆจริงๆอะพี่ดันไปตอน late game อะผมคิดว่า ถ้าเอามาแค่ตีบอสหรือลงดันอะผมว่ามันน่าจะเป็นอาชีพที่น่าสนใจเหมือนกันนะ อืม พี่ก็ลองดูเอานะ มันคีดอกละเจ็ดแสนนะพี่เห็นป่ะมันออกสามดอกอะถ้ามันติดสักสองดอกอะมันก็แรงกว่าที่เราปล่อย skill แบบขวานดอกเดียวแล้วอะครับ อืมจากสายขวานนะนะที่ผมเคยเล่นมานะ เป็นไงไวไหม นี่ก็คือจักรอธรรมนะพี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนาะยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามมาให้คอนเทนต์ใหม่ๆของผมด้วยก็จะขอบคุณมากนะครับ
เบื่อไหมที่ต้องรอเติมเกมนานอย่าเข้าไปมันต่อทันที ต้องที่ Pay to Win Top Up เลยครับ เพราะเรามีระบบเติมเงินอัตโนมัติ บริการดีเติมไวมั่นใจทุกการทำรายการ ถ้ามีแอดมินคอยดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีปัญหาทักมาเราพร้อมช่วยทันที ติดต่อเลย Facebook dot com Pay to Win Top Up หรือ Line Official Pay to Win Top Up อยากเล่นเกมไม่สนุก อย่าลืมนึกถึง Pay to Win Top Up นะครับ